จ้าชัวชัวชัวนะครับผม <laughs> กังฟูกังฟูนะครับผมสวัสดีครับผมพบกับชิวาครับกับช่อง Masterwa Channel กับรายการ Masterwa Archery ครับผมนะฮะเป็นรายการวาไรตี้นะครับผมเกี่ยวกับธนูนะครับผมนะฮะอ่ะวันนี้ก็มาธนูของหมิงนะครับผม ก็เป็นหมิงนะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวไม่ได้ติดหนังนะครับตรงนี้ให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพวกนี้ต้องติดหนังแล้วก็ขึ้นสายใหม่นะครับผมให้กับคุณลูกค้าแล้วก็ส่งไปนะครับผมนะฮะก็ ทำเสร็จมาเมื่อคืน เสร็จมาเมื่อวานครับยังไม่ได้ติดหนังครับก็มีลูกค้าจองไปแล้วนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับนะฮะ เป็นธนูที่ผมบอกเลยว่าโอเคนะครับดีนะครับ เพราะว่า ผมทำมาให้สำหรับดึงแบบ นิ่มๆแล้วก็นุ่มนิดนึงนะครับ ประมาณ 32 ปอนด์นะครับผมก็ให้ยิงที่แบบ speed ออกไปโอเคนะครับ แล้วก็ให้ยิงลูกที่ระยะไกลได้นะครับผมนะผมลองที่ 12 กับ 15 เมตรนะครับ ไม่ได้ถึง 18 เมตรนะครับ แต่ว่าดูแล้วก็มีความเสถียรนะครับ เพราะว่าผมปรับ ไอ้ตรง riser เนี่ยตรง handle grip เนี่ยครับให้เขาเล็กบางเพรียวลงนะครับ เพื่อให้วางลูกได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็อาจจะยิงคันที่มันเล็กบางไปนะครับ แล้วพอไปยิงคันที่ตรงนี้มีความใหญ่หรืออะไรเงี้ยยิงของ Top Archery หรือยี่ห้ออื่นนะครับ มันก็ทำให้ลูกเนี่ยมันออกขวาเยอะนะครับ มันทำให้ความเสถียรมันน้อยลงนะครับนะฮะก็ต้องปรับตรงนี้ให้นะครับนะฮะก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นทรงหมิงนะครับ หมิงที่แบบว่า ไฮนิดนึง เพราะว่าตรงนี้ก็จะออกเป็นคล้ายๆ เขากิเลน เขากวาง เขามังกรนะครับ เขาสัตว์เนาะก็ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นระยะที่อยู่ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ไม่ได้ไกลมากนะครับทำให้การดึงเขาตื้อนะครับ ตอนแรกก็ทำเป็นทรงยาวนะครับ ก็จะยิงนิ่มนวลมากนะครับ ผมพอทำทรงยาวยิงนิ่มนวลมากผมก็เลย แต่ว่าต้นตัวผมชอบปรับให้มันสั้นลงนะครับ ก็เลยทำให้คันเขาสั้นนะครับคันเขาสั้นนะครับ เพื่อให้ดึงง่ายๆนะครับ เด็กนะครับ ผมหรือว่าคนที่ตัวไม่สูงมากครับ ก็สามารถที่จะดึงง่ายนะครับ ก็ให้ลูกที่ออกมานะครับ ผมความเสถียรแล้วก็ลูกออกมานะครับ ผมดีนะครับ ตามปอนเขาเลย นะครับนะฮะก็ถ้ายิงลูกที่ถูกเบอร์ถูกขนาดเขานะครับ ผมประสิทธิภาพเขาก็จะออกมาแบบเต็มที่มากๆนะครับ ผมแล้วก็คุณดูนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ดูนะฮะอ่อนไหมนุ่มไหมครับ ผมอ่อนแล้วก็นุ่มนะครับนะฮะก็ทำมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ break height ไม่ได้สูงมากต่ำกว่าปกตินิดนึงนะครับ แต่อาจจะปรับให้เพราะว่าถ้าเกิดทำเป็นทรงยาวปุ๊บทรงเขาก็จะสวยเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ แต่ว่าถ้าทำทรงสั้นปุ๊บทรงเขาจะออกแบบอ้วนๆ fat นิดนึงนะครับ เป็น fat bow เป็น fat นิดนึงนะครับผมอ่ะนี่ครับ แล้วก็ เดี๋ยวรายละเอียดค่อยไปดูกันด้วยกันนะครับ เพราะว่าผมพันเชือกเป็นสีดำกับสีเหลืองไว้นะครับ ผมพันเชือกเป็นสีดำกับสีเหลืองไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้คันเขาสอดคล้องกับลายตรงนี้นะครับผมส่วนสายเดี๋ยวอาจจะปรับเป็นสีดำกับสีเหลืองให้นะครับ ตรงนี้ปรับเป็นสีดำกับสีเหลืองให้ตรงนี้เป็นดำขาวให้นะครับ ผมเพื่อให้คันเขาแบบดูแบบอลังการนะครับ ผมให้ขลังเลยนะครับ แต่ว่า บอกก่อนว่าจะสั่งเป็นสีอื่นก็ได้นะครับไม่ได้แบบเจาะจงเป็นสีนี้นะครับ ผมนะฮะอันนี้ก็ปรับปรุงมานะครับ ผมเพราะว่าคันตุรกีที่รีวิวไปก่อนหน้านั้นก็ปรับปรุงอีกทีนะครับ ปรับปรุงตรงคลิปนะครับ แล้วก็ตรงแผ่นไฟเบอร์อีกนะครับ ผมนะฮะเพราะว่า ผมยิงแล้วมันยังเสถียรอยู่นะยิงระยะไกล 15 เมตรนะครับแต่ 18 เมตรไม่ได้ลองยิงนะครับนะฮะคราวนี้ก็ต้องปรับไปที่คลิปที่อะไรด้วยแล้วก็ปรับตัวไฟเบอร์นะครับนะฮะแต่ละ ไซย่าก็ต้องปรับขนาดของ ไฟเบอร์แล้วก็ตัวของลิ้มนะครับ แล้วก็ปรับความโค้งความอะไรด้วยนะครับ ผมแต่ละรุ่นเนาะก็พัฒนาไปแต่นี่ก็คือพัฒนาแล้วนะครับ ผมก็โอเคนะครับ ผมอันนี้ก็ใส่ชุดฮั่นนะครับ หรือว่าเป็นชุดฮั่นชุดอะไรนี่พูดหยวนอะไรก็ได้นะครับ ผมอันนี้ก็เป็นฮั่นเป็นชุดหมิงไปนะครับ ผมก็ประมาณนี้เนาะ ครับ ก็มี prop อยู่นะครับ แต่ว่าเข็มขัดหายไปนิดนึงนะครับ ก็ทำให้แบบว่านิดนึงนะครับ ผมอันนี้จะมีกระบี่ด้วยนะครับ มันจะเข้าเซตกันเลยนะครับผม <laughs> นะครับ ก็เป็น คันไฟเบอร์ที่ผลิตเองนะครับ ก็ที่ทำเองนะครับ แล้วก็ บอกเลยว่าไม่ได้เอามาแค่ประกอบอย่างเดียว เพราะว่ามันต้อง ผ่านการ generate อะไรเยอะมากนะครับ ผมรวมถึงตัวแผ่นไฟเบอร์ด้วยนะครับ ก็ต้องทำให้เขาแบบเนี่ยครับ ให้ออกมาแล้วก็ต้องเป็นสูตรของตัวนี้ด้วยนะครับ ผมสูตรตัวนี้ที่มีความเหนียวนะครับ ผมแล้วก็ให้ความอ่อนตัวแล้วก็สปริงนะครับ ไม่ใช่เหนียวแบบลู่แบบเยอะนะครับ อันนั้นจะเป็นไฟเบอร์อีกสูตรหนึ่งนะครับ ผมประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าที่ผมเลือกเป็นสูตรนี้นะครับมันอาจจะมีข้อบกพร่องนะครับ ผมแต่ว่าข้อดีเขาคือเขาทนทานนะครับ แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับ แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับ เพราะว่าบางอันก็คือแข็งแรงมากนะครับ แข็งแบบ แข็งมากครับดึงแทบจะไม่ออกเลยนะครับ บางอันก็อ่อนแล้วก็รูบ้างอย่างที่ผมบอกครับ ผมแต่ว่าความแข็งแรงทนทานเนี่ยความล้าความอะไรของเขาเนี่ยมันจะไม่โอเคนะครับนะฮะตัวนี้ก็ทำออกมาผมว่ามันสมบูรณ์แบบที่เกือบสุดแล้วของผมที่ผมลองทำมาดูนะครับ ก็เลยบอกว่า โอเคอะสำหรับมือใหม่หรือมือเก่านะครับ อยากเล่นอย่างเงี้ยโอเคนะครับ ผมอยากยิงให้มันแรงก็คุณกำหนดลูกเกร็งของเขานะครับ ผมแต่ใช้มูเซนก็ไม่มีปัญหาครับครับเสถียรปกตินะครับ ผม ครับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นสายให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ หนังให้นะครับ ผมนะฮะ ครับ ประมาณนี้นะครับผม ครับ ครับ ปึ๊บได้แล้วนะครับผมก็จะออกเป็นแฟตๆนิดนึงนะครับก็ขึ้นมาเป็นโกแบบนี้นิดนึงนะครับ ผมทำให้เขาออกมาแบบนี้นะครับเพราะว่าไม่งั้นก็ต้องทำให้ลงมาอย่างนี้นะครับให้ตัวนอนหน่อยนะครับมันก็จะสวยงามนะครับแต่ว่าพอทำเป็นทรงนี้ปุ๊บนะครับมันก็ทำให้ดึงตึงอยู่แต่ว่ามันยังมีความ smooth อยู่ก็คือดึงเบาแล้วก็มาตึงทีหลัง นะครับ นะฮะก็ประมาณ 28-30 นิ้วนะครับผมในการดึงเนาะเพราะว่าตอนที่ทำธนู ตุรกีนะครับผมก็ทำธนูแบบทรงแบบดึงยาวแต่คราวนี้คนดึงกันไม่ตาม step นะครับดึงไม่ได้ยาวนะครับผมมันทำให้ลูกอาจจะไม่เสถียรนะครับนะก็เลยต้องปรับให้เขาสั้นแล้วก็ดึงให้มันสั้นลงนะครับเป็น short ไปนะครับหรือว่า shorty ไปนะครับผมทำให้คันดึงสั้นนะครับผมตรงนั้นก็ทำให้มีความเสถียรนะครับก็ปรับไปนะครับผมนะฮะใครอยากได้ไหนก็บอกก่อนนะครับว่าอยากได้ดึงสั้นดึงยาวนะครับผมนะฮะประมาณนั้นนะครับจะได้ทำให้นะครับนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ดูครับนุ่มนะครับ นุ่มนะครับเพราะว่ามัน32ปอนด์เองนะครับ30 31 32ปอนด์เองนะครับผมก็ทำให้ดึงแบบ นุ่มขึ้นนะครับนะฮะแล้วก็เวลาตีลูกก็ออกไปครับผมลูกก็ออกไปนะครับตามปกติแล้วก็โดดไปนะครับผม นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับทำให้ดึงดูเหมาะกับมือเก่าแล้วก็มือใหม่เลยนะครับผมถ้ามือใหม่ก็สามารถเริ่มต้นจากคันนี้ได้นะครับผมยิงที่เป็นคันสั้นแล้วก็ feel ที่ยิงเนี่ยโอเคนะครับผมดีกว่าแบรนด์จากจีนบางแบรนด์ด้วยนะครับผมนะฮะผมก็บอกเลยนะครับเพราะว่า สูตรมันพัฒนาแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับ ครับตรงนี้ก็จับให้เรียวโค้งนะครับผมแล้วก็เป็นคันที่นุ่มแต่อาจจะปอนน้อยไปสักนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเด็กผู้ใหญ่ก็ยิงได้นะครับบอลไม่ได้น่าเกลียดนะครับใครที่อยากลองเล่นอยากสัมผัสธนู tradition นะครับก็สามารถเอามาได้นะครับผมข้อดีของไฟเบอร์ก็คือมันทนทานนะครับผมมันทนทานนานปีนะครับคือ มันทนทานนะครับผมนะฮะยิ่งไฟเบอร์ดีด้วยนะครับทนทานเพราะว่าไฟเบอร์ของผมนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับไม่มีการเจาะไม่มีการอะไรนะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีความทนทานนะครับมันใช้งานมันนานแล้วมันไม่ปีแตกตามร่องรอยนะครับมันก็ สามารถได้ใช้งานได้นะครับผมแล้วก็ ของที่ออกมาจากร้านผมนะครับถ้าเกิดสายยาคุณ เอาไปตีนู่นนี่นั่นหักนะครับก็เอามาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับผมก็เสียเงินแค่เป็นค่าอะไหล่นะครับเสียเงินตรงนี้หรือว่า ลิ้มล้าลิ้มแตกหรืออะไรเงี้ยครับลิ้มแตกคุณก็เอามานะครับผมมาซ่อมนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนใหม่อะไรได้นะครับเพราะว่าถ้าลิ้มแตกปุ๊บเวลาเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวหมิงนะครับผมเรื่องตรงนี้ผมก็ตอนทำมาผมก็ชอบนะมัน ดูขลังน่ารักนะครับผมแล้วก็ดูไฮๆนะครับเพราะว่ามันเป็นสีดำสีทองอะไรประมาณนี้นะครับก็เข้ากับตรงนี้เลยนะครับผม ผมลองดึงให้ดูก่อนดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเนาะ ครับ เดี๋ยวล็อกก่อน <laughs> ให้แน่นโอเคครับ ลองดึงให้ดูก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับก็ดึงดูประมาณนี้ดูความน้าวดูความโค้งนะครับผมนะฮะความโค้งของเขานะครับลิ้มที่ให้มีความนิ่มนวลมากนะครับผมแล้วก็ยิงเสถียรนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมให้เล็กมาแล้วนะครับผมเพราะถ้ายิง grip ตรงนี้นะครับใหญ่ก็จะทำให้ยิงไม่ค่อยเสถียรนะครับผม ประมาณนี้ครับดูครับลิ้มนะครับเป็นไงฮะ ครับผมเท่ากันเลยนะครับผม ดูแบบว่า ดูหนังจีนนะครับผมแอนไปข้างหน้านิดนึง ประมาณนี้ครับทรงสวยงามผมบอกว่าสวยงามนะครับผม โอ้ ออกแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับผมทดสอบลิ้มแล้วลิ้มอีกนะครับทดสอบไฟเบอร์แล้วทดสอบไฟเบอร์อีกนะครับผมนะฮะแตกหายสลักมาก็เยอะแยะแล้วนะครับผมก็ ยิ่งผมก็ทำมาเรื่อยๆทำเรื่อยๆนะครับผมจนแบบว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันโอเคนะครับมันได้ลิ้มได้มีคุณภาพแล้วนะครับออกแบบมาตามที่เราต้องการแล้วนะครับก็เอาออกมาเป็นทรงประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมชอบที่มันแบบลู่ประมาณนี้ครับ ในเวลาตีแล้วมันแบบมันเล้าอ่ะเนี่ย มันเล้าใจอะครับผมทรงมันสวยนะครับเวลาคุณยิงสนามคุณดึงปุ๊บ หนาวแบบโอ้โหเป็นไงนะครับดึงแบบว่า โอ้โหแบบ เนี่ยทรงมันสวยแล้วมันก็โอเคเห็นไหม ปึ๊บอย่างนี้ประมาณนี้เห็นไหมครับ นะครับก็ออกแบบมานะครับต้องการความนิ่มนวลหรือว่าเป็นมือใหม่ในการฝึกหัดนะครับเพราะว่าคันนี้ผมก็คิดราคาที่ไม่ค่อยแพงครับแต่ว่าอาจจะราคาสูงกว่าของจีนเล็กน้อยนะครับเพราะว่า คุณภาพ ของไฟเบอร์มันไม่ได้มีที่เขาขายตามเว็บต่างประเทศอยู่แล้วนะครับมันเป็น ที่เราสั่งขึ้นมานะครับสั่งขึ้นมานะครับเราก็ต้องถามว่าบริษัทนี้เขาใช้สูตรแบบไหนแบบไหนนะครับแต่ก็จะมีสูตรไม่เหมือนกันผมต้องการที่มันอ่อนลู่แล้วก็โค้งนะครับนะฮะใกล้ก็ออกมาทรงนี้นะครับผม ทรงนี้เห็นไหม นะครับ เวลาตีก็ดึงดืดนะครับออกไป ครับประมาณนี้นะครับผมนะฮะไงก็ไปเก็บรายละเอียดใกล้ๆดีกว่าครับผมไปเลยชึบก็สวัสดีครับผมก็มาในช่วงดูระยะใกล้นะครับผมก็ตรงนี้เนาะเดี๋ยวนี้ลนไฟนิดนึงนะครับว่าประมาณนี้นะครับก็ เป็นหนังก็จะเป็นผ้าแบบนี้นะครับมันจะดูเข้ากับตัวตรงนี้แบบจีนๆมากเลยนะครับ ส่วนตรงเชือกพันผมพันสีดำนะครับสลับสีเหลืองนะครับ พันสีดำสลับสีเหลืองนะครับผมก็ทำให้ดูแบบคลาสสิกขึ้นแล้วก็เป็นแบบ ลำทองนะครับผมเป็นเหมือน ฮ่องเต้นะครับหงตี้อะไรพวกนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับ ซูมไม่ติดซูมติดแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับก็อันนี้ใช้ไม้บีดนะครับผมตอนแรกว่าใช้ไม้ซาโฟล่าแต่ดูแบบว่าไม้บีดมันน่าจะมีลายแบบดูโอเคกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหลานะครับตรงนี้ก็จะเหลาให้มนนะครับเพื่อให้สายออกก็ตรงนี้ก็จะเป็น แท่งที่เป็นแบบเหลี่ยมนิดนึงนะครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะทำมาให้ทรงนี้นะครับแล้วก็เคลือบเงานะครับผมงานจะหยาบๆนิดนึงนะครับไม่ได้แบบเป๊ะมากนะครับของที่จับก็หลังแอนครับ อาร์คมูนนะครับหลังแอนตรงนี้ก็เรียวเพียวมานะครับผม นะฮะตรงนี้จะเรียวเพียวได้เพราะว่าคันเขาจะอ่อนนุ่มมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคันหยวนหรือมองโกที่จะมี speed ที่หนักหน่วงนะครับตรงนี้ก็จะต้องแบบอูขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อรองรับไม่งั้นแตกนะครับแต่ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับใช้งานได้ปกติเนาะ ดึงได้นะครับ แล้วก็โค้งออกมานะครับทำให้ดึงเนี้ยมีความนุ่มนวลขึ้นนะครับ แล้วก็ นุ่มนวลขึ้นนะครับ ก็ดูฮะดึงผมดึงมือเดียวอย่างนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็พอดึงสุดปุ๊บก็ปล่อยได้นะครับเป็นการนุ่มนวลเป็นการฝึกหัดหรือว่าเป็นเด็กอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เพราะว่าออกแบบมาประมาณนี้เนาะ นะครับผม ครับสวยงามนะครับ ผมตรงนี้ก็พันเชือกอยู่เนาะแล้วก็เก็บมุมเก็บอะไรให้นะครับ ตรงนี้ครับเข้ากันเลย สีเข้ากันนะครับ เข้ากันเลยนะครับ ผมเดี๋ยวตรงนี้ติดหนังให้นะครับ แล้วก็ติดตรงที่วางลูกให้นะครับ ผมแล้วก็จะเลือกมุม ทางด้านไหนด้านบนนะครับ เป็นเลือกมุมที่ดีที่สุดให้ยิงให้มีความเสถียรแล้วก็ให้ลูกแบบโดดดีๆนิดนึงนะครับ ผมนะฮะ บอกเลยว่าคันรับประกันเลยว่าสวยงามครับผมนะฮะไงครับก็กลับมาช่วงปกติครับ กลับมาครับผมชัว นะฮะก็เป็นไงครับผมไปดูระยะใกล้ๆแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่า งามงามหยดงามย้อยนะครับผมงามมากนะครับผมงามงามมากนะครับผมแล้วก็สเกลแพน base แพนของตัวนี้พิมพ์เขียวก็อยู่กับผมนะครับในการที่จะทำนะครับผมนะฮะ ก็ อาจจะหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นซีรีส์ในคันธนูที่ผมทำจะออกมาเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่า ก็ตั้งใจที่จะทำมาก็หลายปีแล้วนะครับ ผมพอดีได้ลิ้มที่มัน แมทกันได้เนื้อคู่ของลิ้มที่เราต้องการนะครับผมนะฮะเพราะว่าไอ้บริษัทที่เขาผลิตเนี่ยเขา ผลิตตัวที่ส่งออกอันนี้ด้วยนะครับ ผมลิ้มที่ทำ compound ด้วยนะครับผมนะฮะลิ้มที่ทำ compound นะครับผมขึ้นอยู่ตลอดเวลาคุณคิดดูแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมก็เลยทำถามสูตรออกมา แต่ว่าใช้สูตร compound แบบเต็มๆไม่ได้นะครับผมนะอาจจะมีปัญหาได้นะครับผมเพราะนั้นก็จะมีความทนทานนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนผมนำเข้าธนูของยี่ห้อหนึ่งนะครับผมนะฮะซึ่งเป็นของประจำร้านนั่นแหละครับช่วงแรกๆนี่คือบิดมั่งเบี้ยวมั่งแตกบ้างคันอะไรนี้บ้างนะครับ เพราะว่าคุณภาพของไฟเบอร์เขาไม่ดีแต่ตอนหลังเขาคุณภาพเขาก็โอเคขึ้นนะครับผมนะฮะเพราะนั้นเราก็เลย ต้อง search หานะครับข้อมูลต่างๆมาเพื่อจะเป็นสูตรในการผลิตออกมานะครับผม ไซยะนะครับ สวยรูปทรงสวยเล็กนะครับ สั้นกระทัดรัดนะครับผมเล็กสั้นกระทัดรัดนะครับ แล้วก็ ท่าเนี่ยเวลาไปถ่ายแบบถ่ายอะไรนะครับ ผมบอกว่าสวยแน่นอนนะครับ เห็นไหมฮะ ถ่ายแบบถ่ายอะไรนะครับ สวยเลยแน่นอนนะครับ ผมประมาณนี้นะครับนะฮะ เวลาปล่อยก็นิ่มนวลนะครับผมนะคุณต้องดูนะ ผมยิงระยะไกลก็คือเสถียรอยู่นะครับผมนะฮะมือคุณนิ่งๆคุณให้อะไรนะครับนะฮะเข้าใจความน้ำหนักของคันของเขานะครับ แต่ละรุ่นแต่ละแบบนะครับผมถ้าคุณยิงหลายคันยิงคันนี้อาจจะแบบ มันอาจจะไม่เสถียรนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่เขามาใหม่ๆฝึก แล้วก็ใช้คันนี้ปุ๊บเขาก็จะเสถียรนะครับผมตามปกติเลยนะครับผมยังไงครับผมก็ไปช่วงถัดไปเลยครับผมไปเลยชิว สวัสดีครับกำเสียกำเสียฮ่อฮ่อฮ่อเลยฮ่อฮ่อครับผมก็สวัสดีครับผมกับชินวานะครับผมกับช่วงนะครับผมการยิงนะครับผมในช่วง สุดท้ายนะครับผมก็กับธนูคันนี้ครับหมีเนาะ ครับผมคันนี้ก็เป็นคันที่ soft ๆยิงนิ่มๆเบาๆนะครับผม นะฮะยิงนิ่มๆเบาๆนะครับผมนะฮะก็เป็นคันที่เหมาะกับมือใหม่นะครับผมหรือว่ามือเก่าก็ได้นะครับผมนะฮะเพราะว่าถ้าอยากจะยิงแม่นๆหรือว่าอะไรนี้ก็ใช้ลูกที่พอดีกับเขานะครับ ผมมีลูกที่เป็น6มิลอยู่นะครับผมอยู่ในนู้นเนาะไม่ได้เอามายิงครับยิง6มิลกับอันนี้น่าจะได้อยู่นะครับผมก็ประมาณ30 32นะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับก็ยิงนิดนึงนะครับขออนุญาตใส่แว่นตานะครับใส่ไม่ได้หล่อหรือว่าได้อะไรครับผมเพราะว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาก็ป้องกันดวงตาได้นะครับเพราะว่าอันนี้ก็ซื้อมาไม่แพงแต่ว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นป้องกันนะครับแข็งแรงนิดนึงนะครับเอารถเหยียบไม่พังเนาะ ดึงให้ดูนะครับผมประมาณนี้ นะครับ แรงในการยิงนี้ก็คือ ไม่ได้เบานะครับผมก็แรงที่ยิงแล้วก็ให้ยิงแบบให้ลูก speed ก็โอเคนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ดึงนี่ smooth นะครับดึงนะฮะ นิ่มมากนะครับผม นะครับนิ่มมากแล้วก็มาหนักปลายนะครับทำให้เวลาปล่อยเราแบบแค่ปิ๊บเดียวนะครับเขาก็หลุดออกจากนิ้วของเรานะครับผม ในแห่งการออกแบบนะครับ เห็นไหมฮะโอ้โห ยืนยิงแบบยืนยิงแบบว่าสบายๆนะครับผมนิ่มๆเลยนะครับผม นะฮะ เห็นไหมฮะยืนยิงสบายๆแบบนิ่มๆเลยนะครับเป็นธนูที่แบบ โอ้โห นิ่มนวลนะครับนิ่มนวลเลยนะครับก็กว่าจะได้ออกมาแบบนี้ครับตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกนะครับผม <laughs> นะกว่าจะได้มานะครับผม ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ไปคันนิดนึงนะครับเพราะว่า speed เขาค่อนข้างที่จะไวนะครับอาจจะบาดนิ้วได้นะครับถ้ายิงถือตรงแบบนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ โอ้ นะครับ สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับก็ สมบูรณ์นะครับผมหลังอานด้วยนะครับผมหลังเว้านะก็ยิงแล้วก็รู้สึกว่าสมบูรณ์เว้ยมันยิงแบบดีครับนี่ลองดึงยาวนะครับผม ได้ประมาณ30นะครับ3นิ้ว30 30นิ้วนะครับผม เพราะว่าคันค่อนข้างสั้นนะครับเอามาสำหรับดึงสั้นๆนิดนึงนะครับให้เกิดความเสถียรนะครับ เพราะว่าคันที่ ลูกขี่กันอีกแล้วเพราะคันที่ทำยาวๆมันต้องดึงยาวครับบางทีพอดึงคันของเขาอาจจะเสถียรน้อยนิดนึงนะครับอันนี้ก็เลยทำให้ดึงแบบพอดีพอดีนะครับก็จะได้มีความเสถียรนะครับจะได้ยิงกันได้ทุกท่านนะครับผมเพราะว่าสายยิงยาวก็ต้องแจ้งนะครับผมก็จะทำให้นะครับมันก็จะต่างกันนิดนึงนะครับผม นะฮะ นะสวยทรงสวยนะครับ ลูกนะครับลองแล้วลูกก็ยิงเสถียรนะครับผมตรงนี้เพราะว่าที่บอกว่า riser อะไรต่างๆครับก็ทำให้นะครับผมให้มีความแตกต่างอยู่นะครับผมก็เป็นคันที่ดึงยิงแล้วก็นิ่มนวลนะครับนิ่มนวลนะครับผมนะดึงได้นิ่มนะครับ นิ่มนวลนะครับ แล้วก็ปล่อยได้เร้าใจนะครับผมไม่ใช่ว่านิ่มนวลแล้วปล่อยแบบ ไม่นะครับแต่ก็ปล่อยได้เร้าใจอยู่นะครับผม นะฮะก็เป็นคันที่ออก เป็นคันที่บอกว่า แต่งแล้วสวยอะคันนี้เป็นคันแต่งจนแบบสวยอะครับผมนะฮะแล้วก็ยิงแบบดูดีนะครับผมเป็นคันที่ ผมก็แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือเก่าที่อยากยิงก็ยิงได้นะครับคันนี้นะครับผมไม่น่าเกลียดนะครับแรงสปริงก็โอเคดีนะครับแล้วก็ แรงสปริงก็ smooth ให้เป็นแรงเดียวนะครับท่านอาจจะยิง ไฟเบอร์ของ แบรนด์จีนมานะครับแล้วลองมายิงแบรนด์ของผมดูนะครับ ท่านอาจจะพบว่าเฮ้ยนี่มันมีความแตกต่างเวลาการดีดการอะไรเนี่ยมัน มีสิ่งที่มันพิเศษแล้วมันก็แตกต่างกันออกไปนะครับนะฮะไม่ตื้อลูกออกไม่ได้แบบ ช้าหรือว่าน่าเกลียดนะครับนะฮะ จะรู้สึกว่าเอ้ยมันออกมาแล้วแบบนะน้องๆลามิเนตเลยนะครับผมนะฮะอีกคันหนึ่งนะแต่คันนี้ออกมาก็เป็นคันไฟเบอร์อยู่แต่ว่ายิงออกมา speed ก็คือเด้งออกมาเลยนะครับเป็นสปริงออกมาเลยนะครับมันก็ทำให้รู้สึกแบบ smooth ขึ้นนะครับท่านอาจจะ ลืมงานไฟเบอร์จากจีนไปได้เลยนะครับผมถ้าลองยิงอันนี้ดูครับแตกต่างกันก็อาจจะไม่มากนะครับผมแต่ก็ ถ้าท่านยิงไฟเบอร์จีนมากับยิงเนี่ยท่านจะเห็นแบบชัดเจนเนาะเพราะแรงอันนี้ก็จะยิงแบบเป็นแรงเดียวเนี่ยยิงปึ้งออกไปก็คือปึ้งออกไปนะครับถ้าเป็นแรงจีนก็จะมีแรงน้าวแรงอะไรนิดนึงนะครับ แรงน้าวแบบว่ารุนแรงมากแต่เวลาปล่อยก็หนืดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับผมนะฮะเพราะว่าประสิทธิภาพของไฟเบอร์ของเขาด้วยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็การออกแบบที่ต้องมีความสั้นความยาวให้ตรงกับสเปคของเขานะครับผมประมาณนี้นะครับผมนะถ้าเกิดเป็นทรงนี้เนาะทรงที่มี arc นูนเพราะว่าไอ้รุ่นนี้มันทำมาสำหรับรุ่นที่มี arc นูนตรงนี้ครับคือมีตรงนี้ครับจะทำให้ลูกส่งแรงสปริงดีนะครับผมนะฮะทำให้มี speed ทำให้มีอะไรที่มันโอเคนะครับผมนะฮะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเคล็ดลับของเขานะครับผม หมดแล้วเนาะลูกเดี๋ยวไงวันนี้นะครับผมก็ อุ้ยหล่นนะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีไปก่อนครับสวัสดีครับผมบายโชว์